แปดแสนห้า ว้าว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อ้ออยู่ที่พุทธอุทยานหลวงพ่อทวดเขาใหญ่ค่ะ ในนี้นะคะจะมีฟาร์มกระบองเพชร ชื่อว่าสวนสัปปายะค่ะ
อันนี้เข้าไปดูได้ไหมคะ
อ๋อไม่ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหมคะอ๋อ
ครับเปิดแต่วันเสาร์วันอาทิตย์
อ๋อ เปิดแค่เสาร์อาทิตย์ ขอบคุณค่ะ
ทีแรกอ้อมาที่นี่วันธรรมดานะคะ แต่เขาไม่เปิดให้เข้าไปชมค่ะ เพราะว่าเขาเปิดแค่วันเสาร์อาทิตย์ จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการนะคะ ดังนั้นอ้อก็เลยมาใหม่วันเสาร์ค่ะ เขาแจกต้นกระบองเพชรฟรีด้วยนะคะ
เอาที่เราชอบเลยค่ะ มันจะเหมือนกันแต่ว่ามันก็มีความแตกต่างกันเหมือนกัน
อ่าอันไหนดีนะเอาอันนี้ค่ะ
ได้อีกต้นหนึ่งค่ะ
อ๋อได้สองต้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่าต้นนี้ค่ะ อันนี้ดูแลยากไหมคะ
ไม่ยากเลยค่ะ อันนี้ก็น้ำอาทิตย์ละครั้งก็ได้ค่ะ
ให้
แล้วก็ไว้ในที่แดดลำไร
ค่ะ
มีลมพัดผ่านแค่นั้นเองค่ะเขาก็อยู่ของเขาอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็โตค่ะ
โอเค แดดรำไรเหรอคะ
ใช่ค่ะ มีลมโกกแดดลำไรค่ะรดน้ำอาทิตย์ละครั้งหรือมาดินแห้งอะค่ะ
ขอบคุณค่ะข้างในดูได้ไหมอะคะ
ค่ะขอบคุณมาก ได้ชมได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้มันเป็นพันธุ์เดียวกับอันนี้ปะคะ ที่เราได้ไปเนี่ยค่ะ ใช
เขาก็มีสิทธิ์ลุ้นออกด่างแบบนี้ค่ะ
่ อ๋อ
หรือว่าไม่ออกเลย
อ๋อ
เพราะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขามาพ่อแม่พันธุ์เขาเป็นด่างด้วยแต่เราต้องไปลุ้นเอาว่าเขาจะด่างหรือไม่ด่าง
ขึ้นอยู่กับการดูแล ค่ะอืมสวยมากเลย จะได้อย่างนี้แหละ <laughs> ขอบคุณค่ะ
อันนี้จะเป็น multicolor
multicolor เหรอคะ สวยจังเลยอ่ะ พันสี่ร้อยห้าสิบบาท ว้าว อันนี้ประมาณเจ็ดปี เลี้ยงประมาณเจ็ดปีได้ต้นนี้หนึ่งแสนบาท แปดแสนห้า ว้าว
ต้นกระบองเพชรสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักแสนเลยค่ะ ถ้าใครชอบต้นกระบองเพชรก็แวะมาชมกันนะคะ ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง ไอแอมอ้อ ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย